กลางคืนที่เงียบงัน หญิงสาวกลับถึงบ้านหลังจากหายไปหลายปี แต่สิ่งที่รอเธออยู่ ไม่ใช่แค่ความทรงจำ เสียงกระซิบจากในเงา กลิ่นไหม้จากห้องครัวที่ไร้ผู้คน และเงาของใครบางคนที่ไม่ควรยังอยู่ที่นั่น แม่ของเธอจากไปแล้ว แต่วิญญาณของความรักยังไม่ไปไหน เรื่องราวต่อจากนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล เพราะนี่คือบทเรียนสุดท้ายจากความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และคุณจะไม่ลืมมันตลอดชีวิต สายฝนกระหน่ำลงมาไม่หยุด ท้องฟ้าครึ้มมืดเหมือนโกรธเกรี้ยวใครบางคน กลิ่นดินเปียกลอยขึ้นแต่จมูก หยดน้ำกระเซ็นเข้าตาทำให้การมองเห็นพร่าเลือน หญิงสาวคนหนึ่งเดินลุยน้ำอยู่บนถนนสายแคบ รองเท้าเธอเปียกชุ่มจนรู้สึกถึงความเย็นที่แทรกผ่านฝ่าเท้า เธอกำลังจะกลับบ้านหลังจากวันทำงานอันแสนเหนื่อยล้า แสงจากไฟถนนกระพริบเหมือนจะดับ ทุกอย่างรอบตัวเงียบงันจนได้ยินเสียงฝีเท้าอีกคู่ตามหลัง เธอหันไปมองอย่างรวดเร็วไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นแรงขึ้นเหมือนจะทะลุอก ขาของเธอก้าวเร็วขึ้นแต่เสียงฝีเท้ายังคงดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เธอเริ่มวิ่ง กระเป๋าเป้ไหลตกจากไหล่แต่เธอไม่หยุดเก็บ เธอเลี้ยวเข้าซอยมืดที่คุ้นเคยเป็นทางลัดไปบ้านแม่ แต่วันนี้ซอยนั้นดูแปลกไป ไฟทางมันดับสนิทไม่มีแม้แต่แสงจากบ้านเรือน เธอเดินต่อไปอย่างช้าๆมือกำโทรศัพท์แน่น ทันใดนั้นกลิ่นเหม็นไหม้แปลกๆก็โชยมา ควันสีเทาลอยปกคลุมถนนข้างหน้า เธอหยุดชะงักใจเต้นระรัว สายตาจับจ้องไปที่แสงไฟริบหรี่จากบ้านหลังหนึ่ง มันคือบ้านของแม่ เธอวิ่งเข้าไปอย่างไม่คิดชีวิต ประตูเปิดแง้มเสียงประหลาดคล้ายคนพึมพำดังลอดออกมา เธอผลักประตูเข้าไป ภายในมืดสนิทยกเว้นแสงจากเตาไฟในครัวที่ยังติดอยู่ กลิ่นควันแรงขึ้นจนแสบจมูก แม่ เธอร้องเรียกด้วยเสียงสั่น ไม่มีคำตอบ เธอเดินเข้าไปใกล้เตา บนเตามีหม้อเหล็กกำลังเดือดปุด เสียงฟู่ของน้ำทำให้เธอขนลุก แต่สิ่งที่ทำให้เธอหยุดนิ่งคือเงาในกระจกตรงหน้า มันไม่ใช่เงาของเธอเอง เป็นเงาของใครบางคนที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอ ใจเธอเต้นกระหน่ำเธอค่อยๆหันหลังกลับอย่างช้า ฮ่าฮ่า เงานั้นหายไป เสียงเปิดประตูด้านหลังดังขึ้น เธอหันไปอีกครั้งเห็นใครบางคนกำลังเดินเข้ามา คนคนนั้นคือแม่ของเธอ แต่ใบหน้าของแม่ซีดขาวเหมือนไม่มีเลือดหล่อเลี้ยง ริมฝีปากมีรอยยิ้มประหลาด ดวงตาเบิกกว้างจ้องเธอไม่กระพริบ แม่ไม่พูดอะไร เพียงแค่ยื่นมือออกมา มือที่เต็มไปด้วยรอยแผลไหม้ เสียงพึมพำกลับมาอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนขึ้น ลูกแม่อยู่ตรงนี้ หัวใจของเธอเหมือนหยุดเต้น เธอถอยหลังชนกับหม้อที่กำลังเดือดน้ำร้อนกระเซ็นใส่ขา ความเจ็บแสบแผ่ซ่านทั่วร่างแต่เธอไม่ร้อง เพราะสายตายังจ้องอยู่ที่ร่างของแม่ที่ยังคงเดินเข้ามาใกล้ ขณะที่เสียงพึมพำนั้นเริ่มดังกว่าเดิม ลูกจำไม่ได้เหรอว่าแม่ตายไปแล้ว หญิงสาวทรุดลงกับพื้น ขาเธอชาไปหมดจากความเจ็บปวดและความกลัว มือสั่นเทาพยายามควานหาโทรศัพท์ในกระเป๋าเสื้อ แต่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น เสียงฝีเท้าของแม่ยังคงใกล้เข้ามา เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ร่างของแม่หยุดอยู่ตรงหน้า สายตาของแม่มองเธอด้วยความโหยหาและเศร้าลึก แม่เจ็บมาก ตอนที่ไฟไหม้บ้านคืนนั้น เสียงของแม่เบาราวกระซิบแต่ชัดเจนในหัวใจ เธอกลืนน้ำลายลงคอหายใจแทบไม่ออก เธอจำได้แล้ว คืนนั้นไฟไหม้บ้านตอนที่เธอไม่อยู่ แม่โทรหาเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เธอกำลังทะเลาะกับแฟนและไม่ยอมรับสาย แม่ติดอยู่ในบ้าน เพียงลำพัง เธอกรีดร้องออกมาน้ำตาไหลพราก ขอโทษ แม่ขอโทษ หนูผิดเอง ร่างของแม่โน้มตัวลงช้า ฮ่าฮ่า อ้อมแขนที่เต็มไปด้วยรอยไม่โอบกอดเธอ สัมผัสนั้นไม่ใช่ความอบอุ่น แต่เป็นความเย็นเฉียบเย็นจนร่างเธอแข็งค้าง เสียงหัวใจของแม่ดังในอกเธอ เต้นช้าช้าหนักแน่น เหมือนจะบอกว่ายังรักเธอเสมอ ไม่ว่าเธอจะทำผิดแค่ไหน แม้ในความตาย ความรักของแม่ก็ยังอยู่ ภาพตรงหน้าเริ่มพร่าเลือน ความมืดค่อยๆกลืนกินทุกอย่าง เหลือเพียงเสียงของแม่ที่กระซิบเบาๆใกล้หู แม่ให้อภัยลูกแล้ว แต่ลูกต้องให้อภัยตัวเองด้วยนะ หญิงสาวสะอื้นจนแทบหายใจไม่ทัน เธอสั่นไปทั้งตัวแต่ไม่รู้ว่าเพราะความหนาวหรือความรู้สึกผิด เสียงของแม่ยังคงดังก้องในใจ อ่อนโยน แต่แฝงไปด้วยความเศร้า เธอพยายามจะพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงขาดหาย ริมฝีปากขยับช้า ฮ่าฮ่า แม่อย่าไป แสงไฟจากเตาเริ่มดับลงทีละน้อย ร่างของแม่เริ่มจางลงเหมือนควันลอยหายไปในอากาศ เหลือเพียงกลิ่นไหม้จางๆที่ยังติดอยู่ในห้อง หญิงสาวนั่งนิ่งอยู่กลางครัว ในอ้อมแขนของเธอไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว เธอก้มลงมองที่มือของตัวเอง รอยแดงจากน้ำร้อนยังอยู่ แต่ไม่ใช่สิ่งที่เจ็บที่สุด เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากมุมห้อง หน้าจอสว่างขึ้นพร้อมเบอร์ที่คุ้นเคย แม่ เธอเบิกตากว้างก้าวเข้าไปหยิบโทรศัพท์ด้วยมือที่สั่นเทา แต่พอกดรับสาย มีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆปลายสาย ตามด้วยเสียงกระซิบเดิม แม่ยังอยู่กับลูกเสมอ โทรศัพท์ดับวูบลงเองหน้าจอมืดสนิท เธอยืนอยู่อย่างนั้นใจเต้นแรงและช้าในเวลาเดียวกัน ภาพในหัวคือใบหน้าแม่ในคืนสุดท้ายนั้น น้ำตาของแม่ เสียงเรียกซ้ำๆที่เธอเมินเฉย และอ้อมแขนสุดท้ายที่ไม่เคยมีโอกาสได้รับ จนถึงค่ำคืนนี้ เธอทรุดลงกับพื้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว เธอกำลังเรียนรู้ที่จะยอมรับ ความรักของแม่ไม่เคยมีเงื่อนไข แม้ในวาระสุดท้ายแม่ก็ยังคงให้อภัย แม้ในความผิดพลาดแม่ก็ยังคงปกป้อง แม้ในความตาย แม่ก็ยังคงกลับมาเพื่อกอดลูกคนเดิมอีกครั้ง ยูเซ แสงสว่างจากหน้าต่างเริ่มส่องเข้ามา เช้าวันใหม่เริ่มขึ้นอย่างเงียบงัน หญิงสาวยังคงนั่งอยู่กับพื้นคราบน้ำตาแห้งติดแก้ม รอบตัวเธอเต็มไปด้วยความเงียบ แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยเสียง เสียงของความทรงจำ เสียงของความรัก และเสียงของการให้อภัยที่เธอไม่เคยรู้ว่าตัวเองต้องการมากแค่ไหน เธอลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่า มือเอื้อมไปปิดเตาไฟที่ยังอุ่นอยู่ เดินไปเปิดหน้าต่าง ลมเช้าพัดเข้ามาเบาๆพาเอากลิ่นควันจางๆออกไป ท้องฟ้าเริ่มเปิด แสงอาทิตย์สีทองส่องกระทบบนโต๊ะอาหารเก่า ฮ่าฮ่า ที่ที่แม่เคยนั่งรอเธอกลับบ้านทุกค่ำคืน วันนี้ไม่มีแม่แล้ว แต่ความรู้สึกของแม่ยังคงอยู่ในทุกมุมของบ้าน ในกลิ่นแกงส้มที่ยังติดหม้อ ในรอยเท้าเล็กๆที่ฝุ่นยังไม่ทันลบ ในกรอบรูปบนผนังที่แม่ยิ้มอยู่ข้างๆ เธอ เธอก้าวเข้าไปหยิบกรอบรูปนั้นมาแนบอก หลับตาลง หายใจลึกเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี หัวใจของเธอไม่ใช่หลุมดำอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ลึกซึ้งและแน่นแฟ้นกว่าเดิม สิ่งที่เธอเพิ่งเข้าใจอย่างแท้จริงในค่ำคืนที่ผ่านมา แม่ หนูจะไม่ลืมเลย น้ำตาไหลออกมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเสียใจ เป็นน้ำตาแห่งการยอมรับ การเติบโต และการเริ่มต้นใหม่จากความรักที่ไม่มีเงื่อนไข หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตา เสียงกระซิบของแม่ยังคงอยู่ในลมหายใจ เหมือนคำอวยพรสุดท้ายจากคนที่รักเธอที่สุดในโลก เธอเดินไปยังห้องนอนของแม่ เปิดประตูอย่างช้าๆเหมือนกลัวจะรบกวนใครบางคนที่ยังอยู่ในนั้น ห้องยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ผ้าห่มที่พับไว้อย่างเรียบร้อย กลิ่นน้ำมันมะพร้าวที่แม่ใช้ยังคงลอยอวนในอากาศ เธอเดินไปที่ตู้ไม้เก่าเปิดลิ้นชักล่างสุด เจอซองจดหมายสีน้ำตาลผูกด้วยเชือกเส้นเล็ก ชื่อของเธอเขียนอยู่บนนั้นด้วยลายมือของแม่ นิ้วมือของเธอสั่นเบาๆขณะคลี่กระดาษออก จดหมายนั้นเขียนไว้เพียงไม่กี่บรรทัด แต่ทุกคำคือมีดที่เฉือนลึกและเยียวยาในเวลาเดียวกัน ถึงลูกของแม่ แม่รู้ว่าสักวันลูกจะกลับมาหาแม่ แม่ไม่โกรธไม่เสียใจแม่แค่คิดถึง แม่หวังว่าวันหนึ่งลูกจะให้อภัยตัวเองได้เหมือนที่แม่ให้อภัยลูกเสมอมา แม่รักลูกไม่ว่าจะอยู่ในโลกนี้หรือโลกหน้า เธออ่านซ้ำอีกครั้งและอีกครั้ง จนตัวหนังสือละลายรวมกับน้ำตาที่หยดลงบนกระดาษ เธอกอดจดหมายนั้นไว้แนบอก ความรู้สึกผิดความเจ็บปวดและความรัก หลอมรวมกันในอกเธอ ครั้งหนึ่งเธอเคยคิดว่าความตายพรากทุกอย่างไป แต่คืนนี้เธอได้เรียนรู้ว่า ความรักของแม่ไม่มีวันตาย ไม่มีวันหายไป และไม่มีวันมีเงื่อนไข แม้ในห้วงเวลาที่มืดที่สุด แม้ในค่ำคืนที่น่ากลัวที่สุด ความรักนั้นก็ยังเป็นแสงสุดท้ายที่นำทางเธอกลับบ้าน เธอปิดลิ้นชักวางจดหมายไว้ในหัวใจ เดินออกจากห้อง พร้อมจะมีชีวิตต่อไป ไม่ใช่เพื่อหนีอดีต แต่เพื่อเก็บมันไว้ ในฐานะบทเรียนชีวิต จากความรักของแม่ที่ไม่มีเงื่อนไข เธอก้าวออกจากห้องด้วยหัวใจหนักผ่อนให้เบาในคราวเดียวกัน เท้าเปลือยสัมผัสพื้นไม้เย็นจนสถานประสาทรับรู้ แสงแดดยามเช้าทอผ่านซี่ลูกกรงหน้าต่างลวดลายแปลกตากลายเป็นภาพเงารูปหัวใจบนพื้น เธอเดินไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง หยิบแปรงสีฟันของแม่มาดู สีขุ่นและสึกกร่อนจางลงตามกาลเวลา แต่ยังคงรูปทรงเดิมแนบข้างมือ ใจเธอสั่นไหวจนแทบน้ำตาไหลอีกครั้ง เสียงนกร้องจากต้นมะม่วงหลังบ้านดังแว่วมา เหมือนแม่ยังคอยเรียกให้เธอใช้ชีวิตต่อไป เธอวางแปรงลงบิดฝายาสีชมพูที่แม่เคยใช้ กลิ่นเปปเปอร์มินต์เตะจมูกอบอุ่นและคุ้นเคย หยดยาสีฟันลงบนแปรงแล้วบ้วนทิ้ง ความรู้สึกผิดค่อยจางราวกับถูกชะล้างออกไป เธอหันไปทางหน้าบ้าน ประตูไม้ยังเปิดค้างไว้อย่างไม่สมบูรณ์ ลมเช้ายังคงพัดพลิ้วเบา ทำให้สายผ้าม่านไหวตาม เธอผละออกจากโต๊ะเครื่องแป้ง เดินลงบันไดด้วยก้าวมั่นคงขึ้นกว่าเมื่อวาน ภาพต้นมะม่วงที่แม่ปลูกเองลอยเด่นอยู่หน้าบ้าน ใบใหญ่เปียกน้ำค้างระยิบระยับ ลำต้นใหญ่ยาวเหมือนกอดฟ้า เธอแตะที่เปลือกไม้เย็น ฮ่าฮ่ารอยตัดครั้งก่อนที่เธอจงใจทำตอนโกรธกันยังพอเห็นเป็นรอยเล็ก แต่วันนี้มันไม่เจ็บปวดอีกต่อไป เธอหายใจเข้าลึก ฮ่าฮ่า แล้วถอนออกช้า ฮ่าฮ่ายกมือขึ้นลูบใบมะม่วงสลับกับตาเปล่งประกาย เสียงมือถือในกระเป๋ากางเกงดังขึ้น ชื่อเพื่อนสนิทปรากฏบนหน้าจอ เธอยื่นมือไปรับ สายตาเธอยิ้มบางๆแม้เสียงยังสั่นระริก ฉันโอเคแล้วเธอตอบ ฝนเมื่อคืนไฟที่ลุกโชนความเจ็บปวดและเงาร่างแม่ในกระจก ทั้งหมดผ่านเข้ามาในบทสนทนา แต่เธอพร้อมแล้วที่จะก้าวผ่านมันไป ปลายทางข้างหน้ายังไม่แน่ชัด แต่หัวใจเธอไม่กลัวอีกต่อไป เพราะภายในนั้นเต็มไปด้วยบทเรียนชีวิตจากความรักของแม่ที่ไม่มีเงื่อนไข ที่คอยประคับประคองเธอเสมอมา เสียงนกร้องยังคงดังก้องในสายลม ลมหายใจของเธอเริ่มเป็นจังหวะมั่นคงขึ้น แสงแดดอุ่นสาดกระทบใบหน้า เธอหลับตาปล่อยให้ความอบอุ่นนั้นซึมผ่านผิว เหมือนอ้อมกอดของแม่ที่ไม่อาจมองเห็นแต่สัมผัสได้ชัดเจน สองเท้าของเธอพาเดินไปที่มุมหนึ่งของสวน ใต้ต้นมะม่วงต้นเดิมที่แม่เคยนั่งถักเสื้อไหมพรมให้ทุกบ่าย เธอก้มลงเก็บเสื้อเก่าตัวหนึ่งที่หล่นอยู่ใกล้โคนต้น เป็นเสื้อที่แม่เคยใส่บ่อยที่สุด ผ้านุ่มแต่เย็บด้วยด้ายที่แน่นหนา เหมือนความรักของแม่ เรียบง่ายแต่แข็งแรง เธอยกเสื้อนั้นขึ้นกอดแน่น สูดกลิ่นอับอ่อนๆที่ยังคงหลงเหลือ กลิ่นที่ปลอบประโลมดวงใจที่แตกร้าว จากตรงนั้นเธอเงยหน้าขึ้น มองเห็นท้องฟ้าสีฟ้าสดใส ก้อนเมฆก้อนหนึ่งลอยอ้อยอิงเหนือหัว รูปร่างมันดูคล้ายรอยยิ้มของใครบางคนที่จากไปแล้ว รอยยิ้มที่เคยปลอบเธอเวลาร้องไห้ รอยยิ้มที่เธอไม่เคยเห็นอีกเลย จนกระทั่งคืนที่ผ่านมา เธอนั่งลงใต้ต้นไม้ปล่อยให้ใบไม้ร่วงลงบนบ่าเบา ฮ่าฮ่า มือข้างหนึ่งลูบแผลไฟลวกที่ต้นขา แม้จะเจ็บแต่เธอกลับรู้สึกขอบคุณ เพราะมันเป็นร่องรอยเดียวที่ยืนยันว่า คืนที่แสนเจ็บปวดนั้น ไม่ใช่แค่ความฝัน เป็นคืนที่เธอได้พบแม่อีกครั้ง คืนที่เธอได้รับโอกาสสุดท้าย ที่จะพูดคำว่าขอโทษและรัก เธอหลับตาลงอีกครั้ง รอยยิ้มบนใบหน้าค่อยๆ ปรากฏ เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมที่วิ่งหนีความจริงอีกต่อไป เสียงกระดิ่งลมหน้าบ้านดังกรุ้งกริ้งเบา ฮ่าฮ่า เหมือนเสียงหัวเราะของแม่ในวันเก่า เธอลุกขึ้นยืน ก้าวเท้าออกจากสวน ตรงไปยังถนนที่เปียกน้ำฝนเมื่อคืน เธอพร้อมแล้ว ที่จะใช้ชีวิตในโลกที่ไม่มีแม่ แต่เต็มไปด้วยความรักของแม่ที่ยังคงอยู่ในหัวใจ ทุกวัน ทุกลมหายใจ ไม่มีเงื่อนไข และไม่มีวันหมดอายุ เธอเดินช้าๆไปตามถนนสายเล็กที่ทอดยาวหน้าเรือนเก่า แสงแดดเริ่มแรงขึ้นฝูงนกบินเฉียงตัดฟ้า เสียงจักจั่นเริ่มแว่วมา ถนนสายนี้เมื่อก่อนเธอเคยรู้สึกเหงาและเปล่าเปลี่ยวทุกครั้งที่เดินผ่าน แต่วันนี้กลับรู้สึกต่างออกไป ต้นหญ้าริมทางแกว่งไกวตามลม เหมือนกำลังโบกมือทักทายเธอ เหมือนแม่ส่งสัญญาณบอกว่าลูกทำได้แล้วนะ เด็กหญิงคนหนึ่งวิ่งผ่านหน้าเธอ เสียงหัวเราะของเด็กน้อยนั้นสดใส คล้ายกับเธอในวัยเด็ก ภาพของแม่ที่ยืนรอพร้อมรอยยิ้มกับพริบในหัวอย่างแผ่วเบา เธอยิ้มให้เด็กน้อยพลางยกมือโบกเบา ฮ่าฮ่า เสียงจักรยานจากด้านหลังดังมาใกล้ ชายชราผ่านมาพร้อมตะกร้าผักสด เขาหยุดทักเธอด้วยรอยยิ้มใจดี หนูกลับมาแล้วเหรอแม่หนูคงดีใจนะ คำพูดนั้นแทงเข้าไปกลางอก แต่มันไม่เจ็บ มันคือคำเตือนจากโลกว่าแม่ยังคงอยู่ในทุกบทสนทนา เธอตอบเขากลับเบา ฮ่าฮ่า หนูกลับมาแล้วค่ะและจะไม่จากไปอีก ชายชราเพียงพยักหน้าก่อนถีบจักรยานจากไปช้า ฮ่าฮ่า ทิ้งเธอไว้กับลมอ่อนและแสงแดดยามสาย เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง เลื่อนดูภาพเก่าๆของแม่ เสียงหัวเราะของแม่ในวิดีโอสั้นๆทำให้เธอน้ำตาคลออีกครั้ง แต่ครั้งนี้น้ำตาไม่ใช่ความเสียใจ มันคือการคิดถึง อย่างลึกซึ้ง โดยไม่ต้องหนีอีกต่อไป เธอเปิดแอปบันทึกเสียง กดบันทึกและพูดออกไปอย่างช้า ฮ่าฮ่า แม่คะ หนูจะใช้ชีวิตให้ดีที่สุดเท่าที่หนูทำได้ หนูจะให้อภัยตัวเอง และจะรักในทุกสิ่งที่แม่เคยสอน หนูสัญญา เมื่อพูดจบเธอยืนนิ่ง ปล่อยให้สายลมพัดผ่าน มือของเธอกำโทรศัพท์แน่น ดวงตาเงยขึ้นมองฟ้าอีกครั้ง แม้จะไม่มีคำตอบกลับมา แต่เธอรู้ว่าแม่ได้ยิน และนั่นก็เพียงพอสำหรับการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป ด้วยบทเรียนจากความรักที่แท้จริง ความรักของแม่ที่ไม่มีเงื่อนไข และไม่มีวันจางหายจากความทรงจำของเธออีกเลย เสียงลมหายใจของเธอเริ่มแน่นิ่ง สม่ำเสมอ เหมือนหัวใจที่เคยแตกสลาย ค่อยๆรวมตัวกลับมาเป็นรูปเป็นร่าง เธอเดินกลับมายังบ้านหลังเก่า เปิดประตูเข้ามาด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง สิ่งของเดิมๆยังอยู่ แต่ความรู้สึกภายในเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มือของเธอสัมผัสโต๊ะไม้กลางบ้าน ที่แม่เคยนั่งตัดผลไม้และคอยถามเธอว่าเหนื่อยไหม เสียงแม่ลอยขึ้นมาในหัว อบอุ่นอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความห่วงใย เธอก้าวขึ้นบันไดอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อมองหาความทรงจำ แต่เพื่อสร้างพื้นที่ใหม่ให้ความทรงจำนั้นได้พักอย่างสงบ บนหัวเตียงแม่มีสมุดปกเก่าเล่มหนึ่ง เธอเปิดดูทีละหน้า ภายในนั้นคือบันทึกที่แม่เขียนถึงเธอ บางหน้าพูดถึงวันที่เธอไม่กลับบ้าน บางหน้าคือบทสวดที่แม่อธิษฐานให้ลูกมีชีวิตดี และหน้าสุดท้ายเขียนไว้ด้วยหมึกซีด ฮ่าฮ่า ถึงแม่จะอยู่ไกลแต่ใจแม่ไม่เคยไปไหนจากลูก ทุกครั้งที่ลูกหายใจแม่ก็ยังหายใจอยู่ในนั้น เธอหลับตาแนบสมุดไว้กับหน้าอก เสียงของแม่ยังคงอยู่ตรงนั้น ตรงจังหวะหัวใจที่เต้นไม่เคยหยุด เธอสูดลมหายใจลึก ปล่อยให้น้ำตาหยดสุดท้ายร่วงลงบนหน้ากระดาษ เธอลงบันไดอีกครั้งด้วยฝีเท้าหนักแน่น หยิบผ้ากันเปื้อนแม่ที่แขวนไว้ในครัว สวมมันไว้ราวกับเครื่องหมายของการสืบต่อ เปิดตู้เย็นหยิบวัตถุดิบง่ายๆที่แม่ชอบใช้ เริ่มหั่นผักเปิดเตาตั้งหม้อ กลิ่นหอมของแกงส้มเริ่มฟุ้งไปทั่วบ้าน กลิ่นเดียวกับที่เคยตื่นมาในเช้าวันอาทิตย์ วันนี้ไม่ใช่เพียงการทำอาหาร แต่มันคือพิธีกรรมเล็ก ฮ่าฮ่า เพื่อบอกแม่ว่าเธออยู่ได้แล้ว และจะใช้ชีวิตนี้ต่อจากแม่ ในแบบที่แม่ภูมิใจที่สุด เธอตักแกงใส่ชาม นำไปวางไว้ที่โต๊ะ ก่อนจะยกมือไหว้อย่างสงบ หัวใจเธอนิ่งขึ้นครั้งแรกในรอบหลายปี เสียงของแม่อาจเงียบลง แต่ความรักของแม่ยังดังอยู่ในใจเธอเสมอ และจะเป็นแบบนั้นตลอดไป หลังจากอาหารมื้อนั้น หญิงสาวนั่งลงที่โต๊ะไม้เก่า ตรงที่แม่เคยนั่งหัวโต๊ะเสมอ เธอมองไปยังจานแกงส้มที่ยังคงร้อนและหอมกรุ่น แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านหน้าต่าง กระทบฝุ่นละอองในอากาศที่ลอยวนช้าๆเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เธอยกมือไหว้ ไม่ใช่เพียงเพื่ออาหาร แต่เพื่อแม่ เพื่อทุกความรักที่เคยได้รับ แม้ไม่ทันรู้ตัวในตอนนั้น เธอหลับตา ปล่อยให้ความเงียบโอบล้อมหัวใจ ในความเงียบนั้นเธอได้ยินเสียงของแม่อีกครั้ง อ่อนโยน เหมือนเคย ลูกใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง โลกเดิมก็ยังอยู่ แต่หัวใจของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะวันนี้เธอไม่ใช่แค่ลูกที่กลับบ้าน แต่คือผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ได้เรียนรู้ว่าความรักของแม่ ไม่เคยต้องการสิ่งตอบแทน ไม่เคยมีเงื่อนไข และไม่เคยจากไปไหนจริง ฮ่าฮ่า แม้แม่จะจากโลกนี้ไป แต่ความรักนั้นจะยังอยู่ในทุกลมหายใจของเธอ ตราบที่เธอยังมีชีวิตอยู่ จบบริบูรณ์